เฮ้ยที่เราอ่านกี่รอบเลยวะ
น้องเขาไม่เลย
ถ่ายไปเป็น
ไอ้น้องเดี๋ยวก็ระบมหรอก
ปี ทำไมไม่ถ่ายอ่ะ หนึ่งสองสามเหี้ยเนี่ย พวกเราใครวะพวกเราใครวะ พวกเราเอ๊ะเอ๊ะเว้ย มีใครวะเอ๊ะเป็นเอกเว้ย มึงอ่ะ กูก่อนเอกก่อนกับผมเรียวเอกแอนจอยแม็ก กูล่ะ
ว่าบอกมาเยอะนะ
เราไม่เป็นไรหรอก
ไม่กลับบ้านหรอกจอยเอ๊ะครับ แล้วนายล่ะ ไปไม่ไป
เรามาร้องเพลงอะไรวะ ตาตีตลอด
ต้องหัวร้อน
แดนนะ เฮ้ยเดี๋ยว แดนมึงไหวเหรอกูจะตายนะเอา วันนี้ฉันมีนิทานมาเล่าให้เธอฟังนิทานเรื่องทอทหารอดทนแล้วเขายืนเมาแน่บึงกอนในร่างกายทั้งที่ก็ไม่ใจร้ายและไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นอีกคืนที่เขาต้องออกลาดตระเวนเป็นหน้าที่ของกองพันทหารราบตัวตัวเองหน่วยคนชนเพื่อชาติไทยเพราะว่าเรื่องเนี่ยเขาจะสละแม้เรามันจะเกิดไม่ขนาดนั้นลูกบอลลายดึงตีเสียปืนทางขนาดตอนนั้นที่มึงกะเจอเปิดกล้องเป็นต้นกาความเด็กกระสุนปืนทะลุตัวจับเอารีบเป็นคนหน้าทางจับป่าในขณะที่ยิงไปทางนี้แต่ว่าถ้าในเรื่องคือหลายชีวิตต้องให้นี่คือหลักอยากอยู่นะนี่ขอให้คนหายใจได้สบายและยืนหยัดปกป้องแผ่นดินที่เมื่อไรในที่ไม่ได้ป่าลุยไปเฮ้ยเออมีคนมาไม่ดีมาหลับตาถึงนะที่คอยระดับปันเลย ตอนนี้ไม่ต้องห่วงตอนนี้เธอดูแลเด็ก ขอเพียงตาดาวไป พี่ขอไปเลี้ยงเธอฝากพี่ หากฉันไม่ได้กลับจากน้อยเธอหลับสบายก็ขอ เฮ้ยไปเช็ค ขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้ยเฮ้ยเป็นไรสวนไม่เหรอเปล่าเหยียบตีนเอ้า ต่อมันต่อแบบในคืนที่ผมกินเหล้าอยู่นั่งเล่นในคืนที่ป้าตั้งห้องตั้งวงกองไม่ได้คืนเด็กมัธยมต้องตายเสือไม่ได้ไกลหลายคนเป็นที่คนเดินดูคนที่คุณนอนหลับอยู่บนเตียงไอ้เมื่อเจอคืนเดียวกันเสียงปืนดังเปี้ยของทหารเราตั้งหมอตะกองทุกเรื่องไม่กันของเงียบของตำราดอกไม่ดอกแล้วยังไม่มีคนเจ็บของในทางมันมีแต่ต้องสามไม่เป็นคนความเป็นการข้างในทุกสามที่เราเป็น
ใช่
รู้โลกหลายเจ็ด
เดี๋ยวอ่ะ
ไม่ได้บอก เฮ้ยมึงว่าไปยีตัวอะไรตัวอะไรวะ
โอ้ยน้องเลย
กูบอกว่า อ่ะ อย่าเล่นน้องเรียน อะไร
อืม
ดกเลยแล้วก็
ดกเลยไกลนะ
เราไปดูผมเพิ่มได้ที่ www.site google.com/ ไม่เอามันงง เอาไว้ครับ
ไอ้เหี้ยไม่เยี่ยมไว้อะ
www.site.google.com/site/drha ไปเจอกันได้
แล้วคุณจงจำให้ได้
So good.